เคล็ดลับในการรู้จักคนมีอยู่ 7 ประการคือ 1. ยกปัญหาผิดชอบชั่วดีมาทดสอบอุดมการณ์ของคนผู้นั้น 2. ไล่ให้จนตรอก ทดสอบความเปลี่ยนแปลงของคนผู้นั้น 3. ใช้กลอุบายทดสอบสติปัญญาของคนผู้นั้น 4. ทำให้คนผู้นั้นตกอยู่ในภาวะคับขัน เพื่อทดสอบความกล้าหาญ 5. มอมเหล้าให้เมา เพื่อดูสันดานของคนผู้นั้น 6. ใช้ผลประโยชน์ล่อหลอก เพื่อดูคุณธรรมของคนผู้นั้น 7. มอบงานให้ทำเพื่อทดสอบความศรัทธา ความเชื่อมั่นของคนผู้นั้น ขงเบ้ง